จันทร์ดับพฤษภห้าห้า ถึงเวลาเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่แล้วหรือยัง โดย Diego E. Berman เคยรู้สึกไหมว่า อยากเริ่มต้นใหม่ แต่ใจก็ยังติดแงกอยู่กับเรื่องเดิมๆ เหมือนมีอะไรบางอย่างฉุดรั้งไว้ ไม่ให้ก้าวไปข้างหน้า ถ้าคุณกำลังรู้สึกแบบนี้ บางทีจักรวาลอาจกำลังส่งสัญญาณสำคัญมาให้คุณก็ได้ ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ ตามเวลาสากล ดวงจันทร์จะดับลงในราศีพฤษภ แม้เราจะมองไม่เห็นดวงจันทร์ในช่วงนี้ แต่นี่คือช่วงเวลาที่พลังงานของดวงดาวส่งตรงถึงเรามากที่สุด ทำให้เราสัมผัสพลังแห่งพฤษภได้เต็มๆ ราศีธาตุดินที่ขึ้นชื่อเรื่องความมั่นคง การหยั่งรากลงพื้น ความสุขทางประสาทสัมผัส และความอุ่นใจในทางโลกวัตถุ พลังงานของพฤษภชวนให้เรากลับมาอยู่กับปัจจุบัน สัมผัสพื้นดินใต้เท้าให้มั่นคง รู้สึกถึงความปลอดภัยที่แท้จริง จากภายใน ลองปล่อยใจไปกับความสุขง่ายๆรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นการสัมผัสผ้าดีๆ ลิ้มรสอาหารอร่อยๆ หรือฟังเพลงที่ทำให้ผ่อนคลาย นี่คือช่วงเวลาของการชาร์จพลังกายและใจให้เต็มที่ แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้น เพราะเมื่อเราก้าวเข้าสู่ประตูมิติ ห้าห้า ในวันที่ ห้า พฤษภาคม พลังงานที่เราสั่งสมจากจันทร์ดับครั้งนี้จะถูกนำมาทดสอบวันที่ ห้า เดือน ห้า ถือเป็นช่วงเวลาที่ม่านพลังงานระหว่างมิติจะเบาบางเป็นพิเศษ เลข ห้า โดยตัวมันเอง คือสัญลักษณ์แห่งการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนผ่าน และอิสรภาพ พอนำมาเรียงกันเป็น ห้าห้า พลังยิ่งทวีคูณ นี่คือประตูสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ทั้งในระดับบุคคล และส่วนรวม ถึงเวลาแล้วที่จะสลัดโซ่ตรวนทางอารมณ์ และความผูกพันเก่าๆ ที่ไม่ได้รับใช้วิญญาณของเราอีกต่อไป เลขห้าแฝงอยู่ในทุกอนูของชีวิตเรา ธาตุทั้งห้า ประสาทสัมผัสทั้งห้า หรือแม้แต่กลีบกุหลาบห้ากลีบ มันเป็นสัญลักษณ์ของความสมดุล ความกลมกลืน และการเติบโตทางจิตวิญญาณ เมื่อเราก้าวผ่านประตูห้าห้านี้ เราจะอาบไหลไปด้วยพลังงาน แห่งการเปลี่ยนแปลง ที่จะนำทางเราไปสู่เส้นทาง และทำลายแห่งอิสรภาพ ปลดปล่อยเราจากโครงสร้างเดิมๆ ที่เคยพันธนาการไว้ หากใครกำลังรู้สึกว่ายากเหลือเกิน ที่จะปล่อยวางรูปแบบความคิดเดิมๆ ความสัมพันธ์ที่เหนี่ยวรั้ง หรือความเชื่อที่จำกัดตัวเอง บางทีการทำความเข้าใจ เรื่องการตัดสายใยพลังงานอาจเป็นประโยชน์ ลองศึกษาดูนะ มันอาจช่วยคลี่คลายปมในใจ ให้คุณพร้อมเปิดรับความเป็นไปได้ใหม่ๆที่อุดมสมบูรณ์กว่าเดิม ช่วงจันทร์ดับนี้ กระตุ้นให้เรากล้าที่จะหลุดออกจากกรอบเดิมๆ กล้าที่จะเสี่ยง กล้าที่จะลองไอเดียใหม่ๆ โค้ดแสงที่ส่งมาจากประตูมิติ ห้าห้า จะจุดประกายจิตวิญญาณ นักผจญภัยในตัวเรา ผลักดันให้เรายืดหยุ่น ปรับตัว และเปิดรับสิ่งที่ไม่คาดฝัน แล้วพลังงานจากพฤษภล่ะ ไม่ต้องห่วง ความมั่นคงหนักแน่นของพฤษภนี่แหละ ที่จะเป็นสมอให้เรายึดเหนี่ยว ขณะที่เรากำลังล่องไปในคลื่นแห่งพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลง พลังพฤษภจะช่วยให้เราผสานพลังงานใหม่ๆ ที่ได้รับจากการดาวน์โหลดทางจิตวิญญาณในช่วง ห้าห้า นี้ ได้อย่างราบรื่น เมื่อเราผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไป เราจะเหมือนได้เกิดใหม่ สดชื่นกว่าเดิม มีชีวิตชีวามากขึ้น และเชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริง และจักรวาลได้อย่างลึกซึ้งกว่าที่เคยเป็น สุดสัปดาห์นี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับพลังงานจันทร์ดับ เตรียมตัวให้พร้อม รับการเปลี่ยนแปลง และคอยติดตามการอัปเดตพลังงานดีๆ ที่เราจะนำมาฝากกันอีกนะ ด้วยรักมากมาย จงเปิดรับการเปลี่ยนแปลง ด้วยใจที่มั่นคง และคุณจะค้นพบตัวเองในเวอร์ชั่นที่ใช่ และทรงพลังที่สุด Jit Oneness แปลและเรียบเรียง
ที่พระผู้สร้าง
ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะที่มาร่วมตื่นรู้
เพื่อสู่การเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราทุกคน
และเป็นแสงสว่างให้กันและกันและพบกันใหม่ในคลิปต่อไป
สู่การตระหนักรู้
สำหรับวันนี้
ว่าเราทุกคนคือผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส
ขอบคุณและสวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ะ
I am God love and light กายใจ ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ไม่ว่าจะอยู่แดนใดเราใช่อื่นไกลล้วนพี่น้องรักเมตตาประคับประคองปรองดองสานสายสัมพันธ์สู่การตระหนักรู้ ว่าเราทุกคนคือผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส I am God love and light กายใจ ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ไม่ว่าจะอยู่แดนใดเราใช่อื่นไกลล้วนพี่น้องรักเมตตาประคับประคองปรองดองสานสายสัมพันธ์สู่การตระหนักรู้ ว่าเราทุกคนคือผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส I am God Love and light กายวาจา ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ขอบคุณทุกคน ทุกเหตุการณ์ทุกเรื่องราวที่ให้เป็นเราในวันนี้ ทุกสิ่งเกิดขึ้นได้ยินดี ทุกชีวิตมีคุณค่าและงดงาม สู่การตระหนักรู้ ว่าเราทุกคนคือผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส I am God love and light กายวาจา ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่มาร่วมตื่นรู้กันณที่นี้รวมใจสู่ต้นกำเนิดทุกชีวิตจิตเปรมปรีสุขสว่างเป็นหนึ่งเดียว